ผมชื่อประดิษฐ์โตยีอิตนามสกุลโตยีอิตเป็นศาสนาอิสลาม อายุก็50วินมาเนี่ยประมาณ20 ปีขึ้น เห็นว่ายามาฮ่าทำออกมารูปแบบดูดีอ่ะดูทันสมัยขึ้นใช้เป็นYAMAHA FINNมาประมาณจะ2 ปีแล้วพอดีซื้อให้กับตัวเองเป็นวันเกิดทีแรกเห็นของน้องเขยก่อนเห็นมันสะดุดตาเลยเฮ้ยฟินเฮ้ยสีสันมันก็ดูดีทันสมัยดีและอย่างนึงซีซีก็เยอะ115ราคาอ้าวราคาก็พอกันเลยกับยี่ห้ออื่นก็เลยตัดสินใจเลยวันเกิดก็ไปเอาเลยยามาฮ่าตัวเนี้ยเขาให้มาก็คืออย่างน้อยคือเปิดเบาะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นน่ะเปิดเบาะก็ต้องมานั่งไขที่เบาะใช่ไหมยามาฮ่าตัวเนี้ยให้มาโดยที่ว่าเปิดที่กุญแจเลยถือว่าเขาก็กล้าให้นะแล้วก็ที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆอ่ะนี่กล้าพูดเลยนะกล้าไปดูได้เลยอ่ะผมว่าไม่มีนะไม่มีตัวนี้ให้ เพราะว่าขับวินอ่ะ มันก็ต้องมีการซอกแซกอยู่แล้ว มันก็ไปคล่องอ่ะไปทั่วไปเหมือนวัยรุ่นอ่ะเราก็อายุมากแล้วนะแต่มันก็ไปเหมือนว่าวัยรุ่นแหละ ถือว่ารถ2 ปีนี่ไมล์นี่จะล่อไป60,000แล้วถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย60,000อย่างเงี้ย ผมว่ามันจะต้องมีเสียงดังแล้วนะมีกราวเกิร์ลแล้วแต่นี่ยามาฮ่านี่ยังนิ่งอยู่เลยยังเงียบอยู่เลยอ่ะ6 โมงถึงเที่ยงแล้วก็เดี๋ยวอีกสัก4 โมงเย็นเลิกเรียนเลิกออกมาอีกทีเข้าบ้านประมาณสัก1 ทุ่มไม่มีวิ่งรับงานข้างนอกถ้ารับงานข้างนอกด้วยก็ประมาณสัก300 กิโลได้ประมาณแต่นี่วิ่งวินอย่างเดียวก็อยู่ประมาณ180-200 กิโลอ่ะถ้าวิ่งประมาณ200 โลน้ำมันก็ประมาณ1ถังนั่นแหละแต่ใช้มาจะ2 ปีเนี่ยรู้สึกว่ามันประหยัดรายได้ก็อยู่ประมาณสัก700ขึ้นวันละถังวันละ100อะไรตีว่าวันละ100วันละถังก็ยังกำไรอยู่ก็หักลบคูณหารแล้วก็เหลือแหละประมาณ500-600หักค่าน้ำมันไปแล้วนะ100วิ่งได้ประมาณสัก700ก็โอเคอยู่ถือว่าประหยัดไงYAMAHA FINN FINN กว่าก็โดนกว่า